ณเช้าวันหนึ่งอากาศอันหนาวเหน็บ พอเป็นพิธี แก๊งอนุบาลหมูเด้งจึงรวมตัวกันที่นี่ นำแสดงโดยพี่โป่งหินเหล็กไฟ ใจสู้หรือเปล่า ตามมาด้วยพี่ป้างนครินทร์กินศักดิ์เจ็บขนาดนี้ คงจะไม่หนาว เป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องจ้างตากล้องมาถ่าย
ถ่ายรูปกันนะคะ ฮิเป็นไงข้างหลังสวยไหม
เออสวยกว่าคุณอีกนะครับ
ไหนเมื่อกี้เองว่าอะไรนะ ใครสวยกว่าใครนะ
เออผมหมายถึงคุณนะครับ สวยที่สุดแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
ถ่ายยังไงก็ได้อย่าให้อ้วนนะคะ ฉากหลังไม่ต้องค่ะ เน้นหนูอย่างเดียวเลย ได้ข่าวว่าครูอุ้มนั้นกินหมูกระทะวันละห้ารอบจริงๆเหรอคะ ฮะอะไรนะ ตั้งห้ารอบเลยเหรอคะ อาหารแมวอีกสองนะคะ เออ มันสุดยอดจริง ๆ ค่ะ ดิฉันต้องเอาเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ ใช่ มันคือกลวยค่ะ มันคือกลวยนะคะจำไว้ และนี่ก็คือตากล้องจำเป็น และนี่ก็คือการถ่ายรูป เป็นฉากเสี่ยงตาย ถ้าหากว่าคุณพูดอะไรผิดไป หรือเรียกชื่อเขาผิด รากมะม่วงนั้นไม่ได้อยู่ข้างบนนี้อย่างแน่นอน
ตากล้องแอนสู้มากเลยค่ะ
ไหนฉันสวยไหม
ก็ต้องตอบว่าสวยใช่ไหมล่ะ เป็นไงคะสวยหรือยัง เออ เดียนไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะเช้านี้ แล้วตากล้องอาบน้ำหรือยังคะ
เออ ฉันแค่แปรงฟันค่ะ
ฉันว่าได้กลิ่นมาจากไหนไม่รู้เนี่ย เหม็นใครไม่อาบน้ำ
ตกลงจะให้ถ่ายรูปหรือจะให้ถีบลงไปคะ เมื่อยามเช้าตะวันเริ่มขึ้นจากฟ้าเหล่าบรรดาฝูงลิง ได้มารวมตัวกันบนยอดเขายอดดอย พวกมันต่างพร้อมใจกันหาอาหาร คุณเห็นลิงสีชมพูนั่นไหมครับ นั่นคือจ่าฝูง หัวหน้าแก๊งหมูเด้ง หลังจากออกหาอาหารในยามเช้าแล้วเหล่าบรรดาฝูงลิงจึงกลับบ้านกัน
และนี่คือนิทานลูกหมูสามตัว ในการเดินทางหาบ้านใหม่
เมื่อถึงเวลาอาหารแล้วครูพลอยจึงเริ่ม แกะน้ำมาดื่ม อุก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  อ่าฉันกินได้เป็นลิตรลิตร
ได้ข่าวว่ากินน้ำทั้งสระเลยเลยคะ
ของมันก็แน่อยู่แล้วค่ะ ขนมแจ็คเนี่ยแกะยังไงคะเอ้ยแกะยากแกะเย็นจริงๆเลยเอ้ยชีวิตที่ขาดผู้ชายก็ไม่มีแรงแกะขนมอย่างนี้แหละค่ะ ขอนั่งก่อนนะคะเผื่อมันแกะได้ ลองใช้เขี้ยวหน้าดูนะคะเอ้ย ก็ไม่ได้ค่ะไอ้ขนมแจ็คเนี่ยมันแกะยากจริงๆเอ้ย เอ้ยทำไมมันแกะยากอย่างนี้คะ ไม่ต้องโกงต้องกินมันละเอ้ย ยามสายที่นี่ไม่มีแดด เหล่าบรรดาแก๊งหมูเด้งเดินลงจากเขากันอย่างพร้อมเพรียง โดยมีการเดินตามท้ายของจ่าฝูงผู้คอยระวังข้างหลัง คนสวยเดินข้างหน้า คนบ้าเดินข้างหลัง เพียงแค่อึดใจเดียวเราก็เดินทางมาถึงข้างล่างแล้ว
สุดยอดมากเลยนะคะ
แกขยับไปหน่อยสิ มันติดนะเห็นหรือเปล่า ขอก้าวข้ามผ่านเหมือนอนาคตเลยนะคะ ดิฉันจะยอบตรงนี้แหละค่ะ เงียบ และนั่นก็คือจอมมารบู หัวหน้าแก๊งหมูเด้ง ยามสายพวกเรานั้นมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกัน ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวโครงกระดูกหมู แล้วสั่งมาจนล้นโต๊ะ
สุดยอดมากเลยค่ะ
ดิฉันจะกินถึงกระดูกเลยค่ะ ฉันจะกินให้หมดร้านแล้วฉันค่อยกลับบ้านดีไหม เวลาผ่านไปแค่ห้านาที ครูอุ้มนั้นกินหมดไปแล้วร้อยกว่าชาม และเราก็มาต่อกันที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ครูพลอยได้สั่งสมองปั่น และสั่งว่าอย่ามายุ่งกับสมองของฉัน ฉันเป็นคนมีสมอง แกสองตัวนั่งไปเลยนะ อารมณ์ดีเหมือนเป็นฝีที่ก้น เป็นไงผู้ชายคนนี้หล่อไหม ฉันจีบเขามาห้าสิบปีแล้วนะ ฉันต้องได้เป็นผัวก่อนที่เขาจะตาย
ใครเอาสมองปั่นมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
และนี่ก็คือแชมป์รูบิกแห่งประเทศไทย เธอใช้เวลาแค่ห้าวิ ส่วนโต๊ะทางนู้นกำลังถ่ายรูประหว่างกินกาแฟ
รูปฉันสวยไหม
เออนี่ไม่ใช่อดัมกับอีฟที่อยู่ใต้ต้นแอปเปิลแต่เป็นสองสาวที่เช็คดูว่ามีบ่าวไหนทักมาไหม
ดูแชทก่อนนะคะ ผู้ชายยังไม่ตกถึงท้องเลย
ส่วนดิฉันก็หาเลขหวยอยู่ค่ะ นับลูกแอปเปิลแล้วได้เลขเด็ดแน่นอน เอ๊ะ เหมือนใครมองเราหรือเปล่าวะ เออ ไม่น่าจะมี ฉันว่ามันหายไปคนหนึ่งนะ และพวกเราก็เตรียมตัวเดินทางกัน เพื่อที่จะกลับบ้าน ครูน้ำก็เตรียมขึ้นยานแม่ เพื่อที่จะกลับด้วย เธอตั้งใจที่จะนั่งข้างๆจอมมารบู หัวหน้าแก๊งหมูเด้ง
เดียนกว่าดำค่ะ ใส่หมวกก่อนนะคะ แดดแรงเดี๋ยวไม่สวยค่ะ เอ๊ะ นั่นทำไมยังไม่กลับคะ
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย จะรีบกลับกันไปไหน ฉันยังไม่รู้เรื่องเลยกำลังเก่งเลขหวยค่ะ ตึงตึงตึง เฮ้ยหายไปห้ากิโล เมื่อกี้ฉันเห็นหนุ่มหล่อทางนู้นนะคะ แล้วก็ทางนี้ด้วยนะคะ พูดมากนะขึ้นรถมาสักทีสิ เดี๋ยวจะเอาเลขหวยมาแจกนะคะ
กลับบ้านก่อนค่ะทุกคนแผลบแผลบ